กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 4 ของรายการ Vintage Hit Song ช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะ สุดท้ายเจ้าภาษีก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากกองตระเวน แต่กองตระเวนก็ยังต้องขออนุญาตจากกระทรวงกลาโหม ก่อนทำการตรวจค้นทำให้พระบรรลือสีหนาถสามารถถ่วงเวลาเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องได้ การจับกุมในบ้านยวนสามเสนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2443 แต่การที่หัวหน้าชุมชนไม่ให้ความร่วมมือ การปราบปรามก็ไม่สำเร็จได้โดยง่าย กรณีดังกล่าวทำให้รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชวินิจฉัยว่า กระทรวงนครบาลมีอำนาจที่จะปกครองคนในตำบลต่างๆ ได้ทั่วทั้งเมืองเหตุใดที่ตำบลบ้านยวนสามเสนเล็กนิดเดียวเท่านั้นจึงไม่คิดอ่านปกครอง ยกเป็น แผนกหนึ่งต่างหากจากพระราชอาณาเขตสำหรับกระทรวงกลาโหม หรือบาทหลวงปกครองเห็นว่าเป็นอยู่เช่นนี้ผิดด้วยพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องถิ่น ถ้าเสนาบดีกระทรวงนครบาลและเสนาบดีกระทรวงกลาโหมทั้งปลัดทูลฉลองด้วยทั้งสองกระทรวงพร้อมกันคิดอ่านปกครองบ้านยวนนี้ ให้เหมือนดังที่อื่นๆในพระราชอาณาเขตทั่วไปทั้งนี้ไม่ได้ทีเดียวหรือลักษณะปกครองท้องถิ่นนั้นก็คือ มีอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านรับผิดชอบลงไปเป็นชั้นๆป้องกันไม่ให้ราษฎรลูกบ้านประพฤติความ ชั่วผิดพระราชกำหนดกฎหมาย นั่นเป็นที่ตั้งจึงขอสั่งว่าให้พิจารณาดูในการที่จะป้องกันเหล้าเถื่อนนี้ โดยการปกครองท้องถิ่นอย่าให้ยกว่าหมู่บ้านนี้อยู่ในกระทรวงโน้นกระทรวงนี้ ข้อนี้นับว่าคนอยู่ในกระทรวงโน้นกระทรวงนี้ ด้วยทางที่รับราชการ ต่างหากไม่เกี่ยวข้องในการปกครองท้องที่ในตำบลหนึ่งซึ่งอยู่ในพระนครและการที่รัฐสมัยใหม่ค่อยๆมีกลไกในการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มแข็ง ที่ทำให้การผูกขาดกิจการต่างๆของกลุ่มนายทุนบางกลุ่มเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการปกครองผ่านนโยบายที่อาศัยอำนาจรัฐ ซึ่งในบริบทนี้การให้นายทุนได้ผูกขาดกิจการใดๆอาจมีความสมเหตุสมผล เหมือนกิจการสุราในยุคก่อน ที่การจัดเก็บภาษีจากรายย่อยๆ คงเป็นเรื่องที่วุ่นวาย สู้กวาดล้างครั้งใหญ่ให้คนกลัวจนไม่กล้าทำ ทำให้ผลประโยชน์ไปเข้ากระเป๋ารายใหญ่เต็มๆ ซึ่งก็จะทำให้รัฐได้ผลประโยชน์จากรายใหญ่มากขึ้นตามไปด้วย ขณะนี้ในปัจจุบัน บริบทดังกล่าวก็ได้เปลี่ยนแปลงไป กิจการสุรากลายเป็นตลาดสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำสำหรับนายทุนมานานไม่ใช่กิจการสุรากลายเป็นตลาดที่สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำสำหรับนายทุนใหญ่มานานไม่ใช่กิจการสำคัญและจำเป็นที่รัฐต้องโอบอุ้มเพื่อให้เกิดกำไรเพียงพอที่จะดำเนินกิจการไปได้ การเปิดโอกาสให้รายย่อยได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนแบ่งในตลาดก็ไม่น่าจะกระทบต่อรายได้ของรัฐ เพราะการจัดเก็บภาษีในปัจจุบันก็มีฐานข้อมูลจัดเก็บเป็นระบบ และมีกลไกบังคับที่มีประสิทธิภาพเว้นแต่รัฐ จะกังวลเรื่องสุขภาพ ศีลธรรมหรือปัญหาอาชญากรรม จึงต้องการจำกัดจำเลยไว้เพียงกลุ่มเล็กๆ แต่ก็เป็นจำเลยที่มั่งคั่งจนหลายๆคนอิจฉาและไม่ต้องกังวลว่าจะต้องรับโทษทัณฑ์จริงๆ เหมือนจำเลยในโรงในศาล และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่รายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาของรายการได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ